Beyond Success บนเส้นทางแห่งความสำเร็จตลอด ยี่สิบเจ็ด ปี พิสูจน์ด้วยยอดขายรวมกว่า หนึ่งแสนล้านบาท มอบรายได้ให้นักธุรกิจกิฟฟารีนไปแล้วกว่า สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาท มีจำนวนสมาชิกรวม แปดจุดห้า ล้านรหัส และมีจำนวนนักธุรกิจกิฟฟารีนกว่า แปดแสนสองหมื่น รหัส เราคืออันดับหนึ่งของธุรกิจเครือข่ายแบรนด์ไทยตลอดมา The number one Thai เอ็ม แอล เอ็ม Brand แข็งแกร่งด้วยฐานการผลิตมีโรงงานถึง สาม แห่งที่มีศักยภาพในการผลิตสินค้าคุณภาพที่สามารถรองรับการเติบโตได้อย่างไม่หยุดยั้ง มีระบบสนับสนุนทางการตลาดอันทรงประสิทธิภาพ ทันสมัยและครบวงจร เพื่อสนับสนุนการทำงานและสร้างความสำเร็จสูงสุดให้นักธุรกิจกิฟฟารีน รวมถึงสำนักงานธุรกิจที่ทำหน้าที่กระจายสินค้าถึง หนึ่งร้อยห้า สาขาทั่วประเทศ โดดเด่นด้วยการโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายแบบครบวงจรอย่างต่อเนื่อง สร้างกระแสการรับรู้ในโลกออนไลน์ สื่อออฟไลน์ และ Out of Home วันนี้กิฟฟารีนมียอดจำหน่ายติดอันดับท็อป หนึ่งร้อย ขายตรงโลกในอันดับ สี่สิบเจ็ด ประจำปี สองพันยี่สิบสอง และติดอันดับท็อป หนึ่งร้อย ขายตรงโลกอย่างต่อเนื่อง ซึ่งสำรวจและจัดอันดับโดยนิตยสาร Direct Selling News สหรัฐอเมริกา The Proudly Awarded Brand เป็นสุดยอดแบรนด์ Super Brands Thailand สิบสอง ปีซ้อน ได้รับการรับรองเป็นสถานประกอบการผลิตผลิตภัณฑ์สมุนไพรคุณภาพ Premium Herbal Products จากกรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุข รางวัลส่งออกดีเด่น Prime Minister Award จากนายกรัฐมนตรีถึง สาม สมัย ได้การรับรองเป็นสถานประกอบการดีเด่น รางวัลผลิตภัณฑ์สุขภาพดีเด่น และรางวัลด้านการผลิตดีเด่นอื่นๆ อีกมากมาย การันตีด้วยรางวัล อย. Quality Award อย่างต่อเนื่อง ยี่สิบเอ็ด รางวัล ได้รับการจัดอันดับเป็นที่หนึ่ง Thailand's Most Admired Company สองพันยี่สิบสอง to สองพันยี่สิบสาม เป็นบริษัทที่น่าเชื่อถือที่สุดในกลุ่มขายตรงจากนิตยสาร Brand Age แข็งแกร่งและทรงพลัง ด้วยระบบสนับสนุนทางการตลาดที่ทันสมัยและครบวงจร เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่นักธุรกิจกิฟฟารีนทั่วประเทศ และคู่ค้าใน สามสิบแปด ประเทศทั่วโลก จากการผสมผสานทั้งนวัตกรรมและการบริหารแบบไฮบริดทำให้กิฟฟารีนขึ้นแท่นเป็นบริษัท เอ็ม แอล เอ็ม สัญชาติไทยอันดับหนึ่งที่ครองใจคนไทย ด้วยความไว้วางใจในแบรนด์และคุณภาพของผลิตภัณฑ์ และสร้างนักธุรกิจกิฟฟารีนให้ประสบความสำเร็จอย่างมากมายหลายแสนคน และจะเพิ่มมากยิ่งยิ่งขึ้นในอนาคต Today's Mission ในวันนี้เราพร้อมแล้วที่จะขับเคลื่อนองค์กรเข้าสู่ธุรกิจในโลกยุคใหม่อย่างเต็มรูปแบบ มาร่วมสร้างความสำเร็จและเติบโตอย่างไม่หยุดยั้งไปด้วยกันกับเรา กีฟฟารีน ยืนหยัด มั่นคง เพื่อชีวิตที่ดีของทุกคนตลอดไป